SasahzSurprise
ค่ะ ชมพู่ชนิดนี้จะหาเมล็ดยากมาก เนี่ยเราได้อยู่เมล็ดหนึ่ง เนี่ยค่ะ นี่คือลักษณะเมล็ดเขา ตอนเราแกะมาก็เจออยู่เมล็ดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะผลที่เหลือว่าจะเจอเมล็ดหรือเปล่า เมล็ดยังสดอยู่ค่ะ ซึ่งมันจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่เราจะเจอเมล็ดเขา อ่าฮะ ไม่มีเลย มันต้องผลแบบแก่แต่จัดที่ปริเลยอะค่ะ เมื่อกี้มันเป็นผลที่ปริ นะคะ เมล็ดมันจะไม่ค่อยมี ไม่มีแล้วค่ะ ลูกๆเนี่ยไม่มีเลยนะ มีอยู่ผลเดียวที่เราเจอเมล็ดเขา เดี๋ยวเราจะมาเพาะค่ะ ว่าจะงอกไหม เราก็จะนำภาชนะมาค่ะ ที่มีฝาปิด ไม่ได้เจาะรู กระดาษทิชชู่ค่ะ วางไว้ในภาชนะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ เทน้ำต้องไม่มีน้ำ ซึมออกนะคะให้ชุ่มๆนะคะเทน้ำต้องน้ำต้องไม่ซึมออก ซึมออกได้นิดหน่อยแต่น้ำต้องไม่เจิ่ง ประมาณนี้ค่ะ ถ้าน้ำมากเราก็เทออก เอาเมล็ดค่ะเมล็ดตัวชมพู่เล็กๆเนี่ย วางไว้ค่ะ แล้วเราก็ปิดฝา เราจะไม่กบหน้าเมล็ดค่ะ ปิดฝาแค่นี้ งอกแล้วค่ะเนี่ย แปดวันค่ะที่จริงเจ็ดวันก็ได้นะ เพราะมันงอกยาวขนาดนี้ นำภาชนะมาค่ะเจาะรู ใส่ดินลงไปค่ะ แล้วก็จะรดน้ำที่ดินค่ะ เนี่ยค่ะ รดให้น้ำซึมลงใต้ภาชนะปลูก เราจะไม่กบเมล็ดบิดดินค่ะ เนี่ยกับ ปลูกลักษณะนี้แล้วก็ดัน ดันดินไม่ชิดรากค่ะ ไม่มีอากาศ นี่ถ้าเกิดว่าเรากลัวสัตว์มาคุ้ยดินนะคะ เราก็หาอะไรครอบไว้ก็ได้ค่ะ ที่มีรูปิด ให้อากาศเข้าได้นะคะ ไม่ได้ปิดทึบ นี่ค่ะ เมล็ดแตกแล้ว แต่ทีนี้เราจะรอ รอเขางอก เราก็ขึ้นต้นค่ะ อันนี้เราไม่ได้รดน้ำเลยนะ ตั้งแต่เรา เอาลงดิน จะขึ้นใบแท้แล้วนี่ค่ะ นี้วันที่เราเริ่มทำการเพาะ ถึงวันนี้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ